สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ ปัจจุบันเทคโนโลยีพัฒนาอย่างก้าวไกล มีสิ่งต่างๆมากมายที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้เรา ซึ่งก็ได้รวมถึงการเข้าถึงของคนพิการในด้านต่างๆ ที่ทำให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างทัดเทียมกับบุคคลทั่วไปมากขึ้น โดยที่ผ่านมา สิทธิการเข้าถึงของคนพิการ ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในหลายๆด้าน เช่นเดียวกับการเข้าถึงสื่อที่ถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนทุกคนที่จะต้องได้รับ และเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างครบถ้วน โดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์ การเข้าถึงและเพิ่มทางเลือกสำหรับคนพิการจึงมีมากขึ้น โดยเฉพาะคนพิการทางการได้ยินและการมองเห็นที่ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคต่อการรับชมโทรทัศน์ แต่ในปัจจุบันก็ได้มีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น จึงได้เกิดบริการเสียงบรรยายภาพ และบริการคำบรรยายแทนเสียงขึ้น ทำให้คนพิการทางการมองเห็นและการได้ยิน สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ดียิ่งขึ้นกสทช ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์โดยตรง ได้มีการออกประกาศเกี่ยวกับมาตรการพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิของคนพิการ ในการเข้าถึงโทรทัศน์ระบบดิจิทัล เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงโทรทัศน์ได้ โดยกำหนดให้ช่องดิจิทัลทีวีต่างๆ ที่ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการ จะต้องจัดให้มีบริการล่ามภาษามือ เสียงบรรยายภาพ และคำบรรยายแทนเสียง ในรายการข่าวสาร สาระ ความบันเทิง ที่เผยแพร่ออกสู่สาธารณะตามสัดส่วนดังนี้ บริการล่ามภาษามือ Sign Language หรือ เอส แอล กำหนดให้มีอย่างน้อยร้อยละห้าของสัดส่วนรายการข่าวสาร สาระบันเทิง ที่ออกอากาศสู่สาธารณะ และเมื่อรวมเวลาทั้งวันเฉลี่ยแล้วต้องไม่น้อยกว่า หกสิบ นาทีต่อวัน บริการคำบรรยายแทนเสียง Closed Caption หรือ ซี ซี คำบรรยายแทนเสียงที่สามารถเปิดปิดได้ กำหนดให้มีสัดส่วนอย่างน้อยร้อยละสี่สิบของสัดส่วนรายการข่าวสาร สาระบันเทิง ที่ออกอากาศสู่สาธารณะ และเมื่อรวมเวลาทั้งวันเฉลี่ยแล้วต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีต่อวัน บริการเสียงบรรยายภาพ Audio Description หรือ เอ ดี กำหนดให้ต้องมีสัดส่วนอย่างน้อยร้อยละห้าของสัดส่วนรายการข่าวสาร สาระบันเทิง ที่ออกอากาศสู่สาธารณะ และเมื่อรวมเวลาทั้งวันเฉลี่ยแล้วต้องไม่น้อยกว่า หกสิบ นาทีต่อวัน นอกจากเสียงบรรยายภาพในทีวีดิจิตอลแล้ว ในปัจจุบันยังมีแอปพลิเคชันพรรณนาที่ได้ให้บริการเสียงบรรยายภาพสำหรับคนตาบอด จัดทำขึ้นโดยบริษัทกองดินสอจำกัด ซึ่งในแอปพลิเคชันจะมีเพียงแค่เสียงบรรยายภาพเท่านั้น ไม่มีเสียงภาพยนตร์หลักให้ ทำให้ผู้พิการทางการมองเห็น รับชมเรื่องราวได้อย่างมีอรรถรสโดยในแอปพลิเคชันมีรายการสารบัญของเสียงบรรยายภาพของภาพยนตร์ เมื่อผู้ชมเปิดชมภาพยนตร์ และเปิดใช้งานแอปพลิเคชันให้เล่นเสียงบรรยายภาพของภาพยนตร์เรื่องนั้นๆไปพร้อมกัน แม้ระหว่างชมภาพยนตร์ ผู้ใช้งานลุกออกจากที่นั่ง แล้วกลับเข้าในโรงภาพยนตร์อีกครั้ง ก็สามารถเปิดแอปพลิเคชัน แล้วทำการเชื่อมต่อใหม่ ก็จะสามารถเชื่อมกับเสียงบรรยายณขณะนั้น และรับชมภาพยนตร์ต่อเนื่องได้ทันที โดยแนวคิดแอปพลิเคชันพรรณนานี้ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีต่อสังคม ทำให้ผู้พิการทางการมองเห็น สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไป สามารถเข้ามาดูหนังในโรงภาพยนตร์ได้ ทำให้ผู้พิการทางการมองเห็น สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคม รวมถึงเป็นการสร้างความเท่าเทียมและไม่แบ่งแยกกันในสังคม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานกสทช สายด่วน หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ และขอขอบคุณข้อมูลจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ